สวัสดีมากมายแต่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็เหมือนเดิมแหละครับ ในคลิปนี้ก็ยังคงเป็นการสปอยชาลี แชปลินเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า His favorite pastime หรือถ้าแปลก็คืองานอดิเรกสุดโปรดของเขานั่นเองซึ่งหมายถึงชาลีนั่นแหละครับ แต่ผมขอตั้งชื่อไทยว่าชาลีเมาป่วนกันแล้วกันนะครับ ก็ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นไงนั้นก็ไปดูกันเลย บักชาลีของเราก็เดินเข้ามาในบาร์แล้วก็สั่งเหล้านะครับเออเพ่เพ่เหล้าน่ากินเนาะนะมามองอะไรนี่เหล้ากูกูไม่แบ่งให้มึงเออเมื่อยขี้เกียจเอ้ยมือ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 แม่เผลอไปได้นะมึงอ่ะรีบกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนแย่ง หมดแล้ว เฮ้ยยังเหลือก้นแก้วอ่ะเดี๋ยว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 อ๋อยังเหลือเหรอมากินให้หมดซะเลยโอ้ยชิบหายเอ้ยก้นแก้วไม่ยังงกเออถ้าก่อนพี่ผมจำพี่ได้ พี่ชาลีใช่ไหมผมไข่นุ้ยไงที่เจอกันตอนเด็กๆตอนนั้นผมยังตัวเล็กอยู่เลยอ่ะไข่นุ้ยเหรออ๋อจำได้แล้วอ่ะจับมือเฮ้ยมือเปียกโอ้ยมือกูไปจุ่มน้ำตอนไหนวะ แล้วที่หน้าร้านนะครับก็มีรถคันหนึ่งมาจอดครับซึ่งเป็นรถของคุณลุงไฮโซคนหนึ่งครับเขาก็พาลูกสาวเข้ามาด้วยพอดีคุณลุงนะครับต้องการจะลงมาแวะซื้อของแล้วก็บอกลูกสาวว่าให้รอพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อไปซื้อของแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาและพอดีนะครับบักชาลีก็เดินเมาออกมานอกร้านครับแล้วก็มาเจอลูกสาวของคุณลุงเข้าก็ทำท่าทีเข้าไปจีบเลยครับแต่พอจีบไปได้สักพักคุณลุงก็หันมาเห็นครับคุณลุงก็เลยไล่บักชาลีไม่ให้มาจีบลูกสาวตัวเองพอบักชาลีโดนไล่ก็เลยกลับเข้าไปเมาในร้านเหล้าต่อ โอ้ยบ่ได้แท้บักพ่อตาไม่ยอมให้จีบลูกสาวเฮ้ยบาร์เทนเดอร์เอาแรงๆมาช็อตหนึ่งสิอ่ะได้ครับได้ โอ้ยงุดงิดเออโอ้ยบักฮามึงเอ้ยมาจากไหนวะจู่ๆมาตีกัน แล้วจู่ๆก็มีจิโกที่ไหนไม่รู้นะครับจู่ๆก็เดินเข้ามาแล้วก็ต่อยบักชาลีล้มหงายท้องเลยโอ้ยใหญ่แต่ไหนว่ามึงเนี่ยจู่ๆก็มาต่อยกันฮะว่าไงนะเออป้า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 พี่พี่มามาเดี๋ยวผมเลี้ยงเหล้าให้เออมันต้องอย่างงี้สิวะอย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยไอ้น้องโอ้โหมือหนักชิบหายโอ้ยไปดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วเออโอ้ยประตูตีดัง <laughs> ซุ่มซ่ามแท้เนาะ ฮะว่าใครซุ่มซ่ามฮะนี่ จะอุ้ยโอ้ยใครว่าดำๆอ่าพี่ขัดรองเท้าไหมพี่ โอ้ยรองเท้ากูไม่เลอะหรอกแน่มันยังแบมือขอตังค์เงินกูไม่มีเอาไม้ขีดไปโอ้ยรอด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 โอ้ยไม่ขัดก็บอกกันดีๆก็ได้มือพองหมดแล้วบักชาลีนะครับก็ทำท่าเหมือนจะอาบน้ำครับทั้งๆที่ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วคุณลุงนะครับที่เป็นคุณพ่อของสาวสวยนั้นก็เข้ามาในบาร์ครับแล้วดูเหมือนว่าแกก็จะมาสั่งเหล้าแก้วหนึ่งเหมือนกันส่วนบักชาลีนั้นก็เมาหลับอยู่ตรงที่เก้าอี้ขัดรองเท้าครับแล้วก็มีชายคนหนึ่งครับกำลังล้างหน้าที่อ่างล้างหน้าแต่พอดีบักชาลีนะครับไอเห็นชายคนเนี้ยมันเกะกะครับพอเขาจะล้างหน้าเหมือนกันก็เลยเอาไม้เท้าฟาดตูดชายคนนั้นแล้วก็ลากชายคนนั้นออกมาทั้งๆที่เขายังล้างหน้าไม่เสร็จโอ้ยแสบตาแสบตาผ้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 าอยู่ไหนวะผ้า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  ส่วนผ้าขนหนูที่ว่านะครับ บักชาลีของเราก็เอาไปเช็ดเท้าซะแล้วครับ แต่เขาก็เห็นชายคนนั้นแสบตาก็เลยเอาผ้านั่นแหละ ยกให้ชายคนนั้นเอาไปเช็ดหน้าซะเลย แต่ปฏิผ้าผืนนั้นมันก็เลอะยาขัดรองเท้าซะแล้วครับ พอชายคนนั้นเอาผ้านั้นไปเช็ดหน้า ปรากฏว่ายาขัดรองเท้าก็เปื้อนหน้าดำปิดปี โอ้ยชิบหายเอ้ยมึงเอาผ้าเปื้อนมาให้กูเช็ดหน้ากูดำหมดแล้วเนี่ยมึงจะรับผิดชอบกูไงรับผิดชอบนี่รับเออประตูนี่ก็ฟาดหน้าบักชาลีประจำเลย และบักชาลีนะครับก็เดินเมาออกมาจากห้องน้ำและขาของเขาก็ไปเหยียบลงแจกันครับบักชาลีก็เลยลื่นล้มแล้วก็ไปกระแทกโดนคุณลุงเจ้าเก่าเข้าเออมึงเฮ้ยไอคนที่มาจีบลูกสาวกูนี่วะน้อยแน่เออเฮ้ยอย่าตีกันเฮ้ยปล่อยกูสิเออโอ้ยโอ้ยมันตบกูอย่างเดียวเลยเนี่ยปล่อยเฮ้ยเฮ้ยมีเรื่องอะไรกันอ๋อเปล่าครับเปล่าพี่ไม่มีอะไรครับไปแล้วเด้อแล้วบักชาลีก็เดินออกมาหน้าร้านครับแล้วก็เห็นรถของลูกสาวคุณลุงนะครับที่จอดอยู่แต่ว่าลูกสาวคุณลุงนั้นก็ออกจากรถไปครับซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะไปซื้อของแล้วก็บอกให้สาวใช้นั้นกลับบ้านไปก่อนแต่พอดีบักชาลีเห็นว่าสาวสวยยังอยู่ในรถครับเขาก็เลยพยายามจะแอบตามขึ้นรถไปแต่รถก็ออกตัวไปซะก่อนทำบักชาลีหัวทิ่มคาถนนเลยแต่บักชาลีก็ไม่ละความพยายามครับเขาได้ขึ้นรถรางที่วิ่งตามมาแล้วก็ไล่ตามรถของสาวสวยไปโดยที่หารู้ไหมว่าในตอนนี้สาวสวยไม่อยู่บนรถครับจนกระทั่งรถก็ไปจอดที่บ้านของสาวสวยครับสาวใช้ก็เดินเข้าบ้านบักชาลีก็เดินตามเข้าไปครับแล้วก็ทำตัวอย่างกับว่าเป็นบ้านของตัวเองและบักชาลีก็เปิดประตูเข้าไปห้องของสาวใช้ครับโดยเขาคิดว่าสาวใช้นั้นเป็นสาวสวยคนที่เขาเล็งเอาไว้แต่พอเห็นหน้า ต่างคนต่างก็ตกใจสาวใช้เอาหมอนฟาดหัวชาลีแบบไม่ยั้งแล้วก็จับชาลีโยนออกมานอกห้องบักชาลีนี่หงายท้องก้นโด่งชี้ฟ้าเลยและพอดีนะครับสาวสวยก็กลับเข้ามาบ้านแล้วครับแล้วก็มาเจอบักชาลีเข้าเธอก็ตกใจเลยครับเพราะว่าไอ้หนุ่มที่ตามมาจีบเธอตอนแรกนั้นมารอถึงที่บ้านเธอเลยแต่ว่าคุณลุงพ่อของเธอนั้นก็ดันกลับมาพอดีสาวสวยก็เลยดันบักชาลีเข้าไปในห้องของสาวใช้ก่อนคุณพ่อก็เลยแปลกใจว่าเสียงอะไรดังในบ้านก็เลยเข้ามาหาลูกสาวครับแต่พอดีชาลีก็โดนสาวใช้ผลักออกมานอกห้องก็มาเจอกับคุณลุงพอดีคุณลุงก็เลยโกรธใหญ่เลยครับเพราะว่านี่ก็คือบักชาลีขี้เมาที่พยายามจะจีบลูกสาวของเขานั่นเองคุณลุงก็เลยเหวี่ยงบักชาลีออกไปหน้าบ้านพอบักชาลีโดนเหวี่ยงออกมาก็โกรธคุณลุงครับบักชาลีก็เลยถกแขนเสื้อเพื่อเตรียมพร้อมลุยแต่พอดีบักชาลีมันเมาอยู่ครับก็เลยเสียเปรียบคุณลุงก็เลยโดนคุณลุงจับเหวี่ยงออกมาข้างนอกเหมือนเดิมแล้วก็โดนคนใช้ในบ้านลุมกระทืบเอาแล้วก็โดนคนใช้จับเหวี่ยงออกไปนอกบ้านอย่างหมดสภาพไม่ต่างจากหมาข้างถนนและบักชาลีก็ลุกขึ้นมาครับแล้วก็เดินงงเอกูมาทำอะไรที่นี่วะโอ้ยทำไมเจ็บหัวโอ้ยกลับบ้านดีกว่า จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอน His Favorite Pastime ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าตอนนี้ก็เป็นตอนสั้นนะครับเนื้อเรื่องก็แทบจะไม่มีอะไรเลยก็แค่บักชาลีเมาและอาละวาดคือว่าก็เป็นตอนที่เน้นความฮาอย่างเดียวครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับชอบตอนนี้หรือเปล่าถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาละครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ